อ่ะทีมต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับของแองเก้นะครับโปเตสโคกูก็สเปอร์เนี่ยคอนเซปต์แม่งชัดมากนะครับคือดึงดาวรุ่งที่ดูดีเก่งจากทีมระดับกลางขึ้นมานักเตะเด่นๆจากทีมระดับกลางขึ้นมานะครับเขาคงจะเข็ดแล้วกับการซื้อนักเตะแพงๆนะครับนักเตะที่ดูเป็นสตาร์หน่อยแล้วก็ไม่ค่อย work ใช่ไหมได้ลูคัสเบิร์กวาลมาซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่หลายทีมในยุโรปเขาแย่งกันนะครับบาร์เซโลนาก็อยากได้นะครับแล้วก็ยูเวนตุสก็อยากได้นะครับได้อาชีเกรจากลีดมา40ล้านปอนด์แพงจัดนะครับแล้วก็ได้โดมินิกโซลังกี้มาโซลังกี้เนี่ยมาพร้อมความหวังเลยเพราะฤดูกาลที่แล้วปัญหาสเปอร์คือกองหน้าริชาริสันแม่งเล่นไม่ออกนะครับใช้ซอนเฮงมินไปแม่งปีกมีปัญหาอีกใช่ไหมจะได้ใช้ซอนปีกซ้ายเว้ยกระชากตัดมายิงแล้วก็จะได้มีกองหน้าจริงๆสักทีนะครับแล้วก็ได้วิลสันโอโดแบร์นะครับปีกที่ฟอร์มดีกับเบอร์ลี่มานะครับแล้วยืมติโมไวเนอร์ต่อนะครับขายพวกไม่ใช้นะเอเมอร์สันเลโยเนี่ยสำรองได้เจสเปนที่เป็นฟอร์มดีในเกาโชกลับมาครับขายโอลิเวอร์สคิปไปเลสเตอร์ขายโรเซลโซพวกนี้แม่งไม่ใช้นะครับขายจูศูนย์ซับเบลด้วยนะครับคนไทยนะครับขายไปคอร์โดบ้านะครับขายทอยแพรลอตนะครับดาวรุ่งที่แม่งไม่เกิดสักทีนะไปอาร์เซนอักมาขายโจโรดอนไปลีดนะครับสเปอร์เนี่ยชัดต้องการเสริมทีมให้มันดีขึ้นนะแต่ผมว่าเป็นคนที่ไม่ชอบแนวทางแบบนี้เว้ยเพราะอะไรสุดท้ายอ่ะการเสริมดาวรุ่งอ่ะมันก็เปอร์เซ็นต์ที่มันจะใช้การได้เลยอ่ะมันต้องใช้เวลามันไม่ได้แบบมาถึงแล้วยกระดับทีมทันทีไอ้ตัวที่จะมาที่เขาตั้งใจจะยกระดับทีมอ่ะอย่างโดมินิกโซลังกี้แม่งเสือกเจ็บอีกนะครับแล้วโซลังกี้ก็ว่ากันตรงๆนะเพิ่งมาดีในลีกสูงสุดฤดูกาลเดียวนะมายิงเยอะฤดูกาลเดียวจริงนะที่เหลือเทพแชมเปี้ยนชิพอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับผมถือว่าแพงมากนะโซลังกี้เนี่ยถูกปะลูคัสเบิร์กวาลเนี่ยเก่งนะแต่มันก็คือดาวรุ่งมันเหมาะสำหรับการไปอนาคตใช่ไหมอาชีเกเหมือนกันนะครับไอ้ตัวที่เขาต้องการเอามาใช้เลยอย่างโซลังกี้ก็เสือกเจ็บแล้วโซลังกี้มันก็เสี่ยงดวงไปหน่อยนะครับดีฤดูกาลเดียวกับบอลมัดไม่รู้ one season wonder หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์เลยรู้สึกว่ามันเป็นการทำทีมเพื่ออนาคตไปหน่อยนะครับทางนั้นที่จริงๆมันต้องแบบฤดูกาลนี้แม่งต้องเอาแล้วอ่ะฤดูกาลที่แล้วอุตส่าห์มาสวยเว้ยเกือบได้ลุ้นแชมเปี้ยนลีกแล้วมันหลุดใช่ไหมนะครับถ้ามัน work มันก็จะเป็นแบบปีโปเชติโน่นะครับเริ่มต้นด้วยที่5แล้วก็ติด top four ฤดูกาลต่อมาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะครับสเปอร์แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบที่แบบเสริมอนาคตล้วนๆนักเตะที่แบบไม่ได้ make sure แบบนี้นะครับขายก็จริงๆก็ขายได้ตังค์ก็ระดับหนึ่งอ่ะไม่ได้เยอะมากด้วยนะครับขายได้ตังค์จริงๆก็คือโจโรดอนกับทอยแพรลอตแค่นั้นนะครับที่เหลือก็ได้ตังค์เล็กๆน้อยๆนะครับไม่เปิดเผยค่าตัวใช่ไหมครับใช้ก็ใช้เยอะนะครับใช้ไปเป็นร้อยอ่ะโดมินิกโซลังกี้อาชิเกลูคัสเบิร์กวาลซึ่งจริงๆมันได้ซูเปอร์สตาร์เหมือนกันนะใช้ขนาดนี้ก็ผมให้สเปอร์6เต็ม10แล้วกันนะครับ6เต็ม10แล้วกันนะครับทีมต่อมาก็ต้องเชลซีนะครับมีคนบอกให้คุยเรื่องเอ็กบารี่กับโบลี่ก็เดี๋ยวรอมันมีความคืบหน้าก่อนจริงๆมันมีแค่นั้นแหละที่โพสต์ไปในเพจเลยนะครับคือแนวคิดไม่ตรงกันนะครับเรื่องเสริมทัพด้วยเรื่องการทำทีมด้วยเรื่องสร้างสนามด้วยทั้งหลายทั้งแหล่โบลี่ก็เลยอยากจะ move on แล้วนะครับเอ็กบารี่ก็อยากจะซื้อหุ้นโบลี่โบลี่ก็อยากจะซื้อหุ้นเอ็กบารี่แต่เอ็กบารี่หุ้นมันต้อง60กว่าเปอร์เซ็นต์ในโบลี่ 13% บารี่คงไม่ขายให้นะครับมันออกแนวโน้มว่าเอ็กบารี่มันจะซื้อของโบลี่มากกว่านะครับก็ ถ้าแตกหักจริงแบบร้าวฉานแล้วมันก็น่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับคือโบลี่ก็ต้องไปขายหุ้นคืนให้เคียร์เลคแคปิตอลไปนะครับเชลซีเนี่ยราชาเสริมทัพตลาดนะครับซื้อเยอะจัดนะครับแต่ใช้ได้จริงกี่ตัวเรามาดูกันนะครับคนแรกโอมาริเคลลี่แมนนะครับตัดไปเลยนะครับแค่เอาไปสลับกับเอียนแมสเซนแล้วก็ได้เงินแถมมาจากวิลล่านะครับก็ไปอยู่ชุดเด็กไปนะครับไม่น่าจะได้ใช้โทซินอเดลาบิโอโยอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะสำหรับผมอะถ้ามองในแง่ว่าคุณเสียเตียโกซิลวาไปนะครับไอตัวแทนนะมันควรจะสมน้ำสมเนื้อเตียโกซิลวานะครับไม่ใช่กองหลังจากฟูแล่มอะที่ก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มโดดเด่นอะไรขนาดนั้นด้วยก็คือดีสำหรับทีมกลางๆอะนึกออกไหมสำหรับผมไอเวสต์แฮมซื้อแม็กซ์คิวแมนยังดูดีกว่าโทซินนะโทซินเหมาะสำหรับตัวสำรองเชลซีอะนะครับซึ่งเชลซีถ้าเรามองมันก็เสียเตียโกซิลวาไปก็ควรจะได้ระดับเดียวกันมานะครับแต่เชลซีเลือกที่จะฝากความหวังไว้ที่เวสลีย์โฟฟาน่าถูกไหมเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยคือตัวแทนซิลวาเลยจากที่เขาใช้ชัดเจนมากๆนะครับดีวายโควิลคู่กันโอเคใช่ไหมแล้วก็โทซินก็มาเป็นตัวสำรองนะครับมาร์กิลอันนี้งงมากนะครับไม่ work เลยไม่ควรจะซื้อมานะครับอะไรก็ไม่รู้เชื่อไหมผมทำบทความมาร์กิลไว้รอมันยิงอ่ะครับแล้วจะโพสต์ลงอ่ะแม่งยังไม่ได้โพสต์สักทีเลยนะครับบทความแม่งแบบเอ้ยเก่งยังไงนู่นนั่นนี่ตอนเล่นชุดเล็กอ่ะโพสต์ตอนนี้แม่งโดนด่าแน่นอนนะครับเพราะแม่งไม่ได้เรื่องเลยนะมาร์กิลเรนาโตเวก้าก็โอเคแต่ก็สำรองอ่ะนะครับฟิลิปยอร์เกนเซ่นก็ถือว่าดีนะแต่ก็เป็นนักเตะที่เล่นลีกสูงสุดแค่ปีเดียวเองนะครับเป็นตัวจริงให้ บียาร์เรอัล ในลีกสูงสุดปีเดียวทั้งชีวิตอ่ะคือเป็นโกมือหนึ่งปีเดียวอ่ะนะประสบการณ์ก็ยังน้อยอารอนอาเซมิโนพวกนี้ก็ปล่อยยืมไปโบค่านะแต่สำหรับผมถือว่าดีนะอาเซมิโนเนี่ยอนาคตน่าจะดีมากนะครับเป็นดาวรุ่งที่ไม่ใช่แบบมาร์กิลไม่ใช่แบบเคลลี่แมนอะไรเนี้ยดาวรุ่งมีชื่อดังในอเมริกาใต้ไอ้ที่ใช้ได้เนี่ยนะครับมันก็คือ3ตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกันคือเปโดเนโต จาเฟลิกแล้วก็จาดอนซันโชถูกไหมส่วนขายก็ขายพวกเอียนแมสเซนไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับฮาคิมซีเยกโอมาริฮัชชิสันลุยส์ฮอลนะครับเตียโกซิวาไปฟรีมาแรงซาไปฟรีคอนเนอร์กาเลเกอร์ดิโกโมเรล่าโรเมลูลูกากูอังเจโลกาเบรียลขายเนี่ยโคตรดีเลยนะครับขายได้ตังค์โคตรเยอะเลยขายนี่10ให้10อ่ะเอาจริงๆเชลซีอ่ะซื้อเนี่ยนะครับซื้อเยอะแต่เสริม squad จริงๆเนี่ยสำหรับผมมันมีแค่เนโต้ฟิลิกแล้วก็จาดอนซันโชนะครับแล้วก็มีปล่อยยืมพวกสเตอร์ลิงพวกนี้นะครับก็ถือว่าโอเคปล่อยยืมเกป้าปล่อยยืมเปโตวิชนะครับปล่อยยืมอูโกชุกวูปล่อยยืมอังเดซานโตสปล่อยยืมอัลฟี่คิวคิดนะครับปล่อยยืมชาโลบาอีกนะปล่อยยืมโบย่าถ้าเราดูเชลซีเนี่ยเริ่มต้นมา3นัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผู้เล่นชุดเดิมที่มันมีอยู่แล้วนะครับเพิ่มเติมคือเวลลี่โฟฟาน่าที่หายเจ็บกลับมานะครับมาอยู่ใน squad ทีมชุดใหญ่ก็อย่างที่บอกเขาวางโฟฟาน่าไว้ตัวแทนซิลวานะครับไอ้พวกตัวใหม่ก็ยังไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากนะครับแต่ก็จะเริ่มเห็นแววแล้วจากเจ้าเฟลิกลงมานัดวูฟแล้วก็ยิงได้ถูกไหมเปโดเนโต แต่เนโต้เดี๋ยวผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยมันต้องเขาซื้อมาเล่นปีกขวาแหละแต่แค่มาดูเก้กำลังฮอตนะครับก็เลยเอาไปเล่นปีกซ้ายคือเชลซีรู้สึกซื้อเยอะแต่แม่งใช้จริงได้น้อยอ่ะใช้จริงได้น่าจะ3ตัวเนี่ยเนโต้เฟลิกแล้วก็ซานโชที่จะเสริม squad อ่ะนะครับแล้วลืมเคนแนนดูเบอรี่ฮอลอีกนะครับไอ้ดูเบอรี่ฮอลแม่งมาถึงก็เป็นตัวสำรองอยู่ดีใช่ไหมนะครับแต่โอเคสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าดีนะเพราะผมเชื่อว่าเคนแนนดูเบอรี่ฮอลถ้าเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกสำรองโคพาเมอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ดีกว่าคอนเนอร์กาเลเกอร์เทคนิคอะไรพวกนี้มันดีกว่านะคอนเนอร์กาเลเกอร์คือตอดยิงได้อย่างเดียวในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกที่เหลือคือมิดฟิลด์ตัวรับที่ยืนสูงนะครับก็คือเชลซีเอาจริงๆแม่ง squad มันไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นจากไอ้พวกตัวที่ซื้อมานะครับแล้วมันก็ดูแบบยังแป่งๆอยู่นะแต่ก็ถ้าเรามองว่าสเตอร์ลิงจะไม่ใช้จะเคลียร์ไปแล้วได้เฟลิกซ์เข้ามาแทนก็โอเคนะครับก็ยังดูแบบไม่ได้ดีมากอะนะไม่ได้ดู squad หลักแข็งแกร่งขึ้นมากสำหรับผมเชลซีให้ 6.5 เต็ม 10 แล้วกัน squad ไอตัวใหม่เข้ามามันไม่ได้มีบทบาทมากขนาดนั้นนะครับมันดูเป็นตัวเก่าที่มันดีขึ้นมากกว่ามันดูอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือการเสริมทัพมันไม่ได้ยกระดับทีมแต่มันเป็นในพวกตัวเก่าที่มันอาจจะเล่นดีขึ้นหรือโคพาเมอร์พวกเนี้ยที่มันทำให้ทีมออกมาผลงานปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับทีมต่อมานะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนิวคาสเซิลเนี่ยฤดูกาลนี้ก็เสริมทัพมาก็ไม่ค่อยน่าพอใจเหมือนกันนะอลันเชลเลอร์ออกมาด่าเลยนะว่าแบบเฮ้ยทำไมเสริมทัพแบบนี้วะเพราะว่าพอมิเชลน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ก็เข้าใจแหละน่าจะเป็นปัญหาทางการเงินล้วนๆนะครับขายได้ค่อนข้างโอเคนะขายเอเลียตแอนเดอร์สันได้35ล้านปอนด์นะครับไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ขายยาคูบ้ามินเตซึ่งไม่ได้ใช้อยู่แล้วปล่อยยืมให้เฟนูดใช่ไหมของอาร์เน่สล็อตนะครับได้30ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ไอ้พวกปล่อยยืมก็ไม่มีอะไรนะครับมีจามาลุยสนะครับปล่อยไปซาวเปาโลเฉยซื้อเข้าเนี่ยได้รอยเคลลี่มาฟรีอันนี้โอเคได้ลุยส์ฮอลมาลุยส์ฮอลก็เหมือนไม่ได้เสริมอ่ะเพราะอยู่ทีมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็แค่ซื้อขาดมาเป็นของตัวเองใช่ไหมเท่ากับเสริมจริงๆเนี่ยคือวลาโชดีมอนนะครับก็คือโกสำรองจอห์นลัดดี้โกสำรองแล้วก็วิลเลียมโอซูล่านะครับกองหน้าสำรองซึ่งมาจากเชฟยูไนเต็ดคือเอาจริงๆนะนิวคาสเซิลแม่ง squad แทบจะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นเลยนะถูกไหมกองหลังที่แบบจะต้องมาเป็นตัวหลักอ่ะเป็น key man ก็ไม่ได้มาร์คเกฮีเนี่ยไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เอาใครเพิ่มด้วยนะครับนิวคาสเซิลผมรู้สึกคือเท่าเดิมอ่ะนะครับเท่าเดิมเลยจริงๆไม่แปลกที่อลันเชลเลอร์จะออกมาด่าว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงอะไรของมึงเนี่ยนะครับถ้าได้มาร์คเกฮีก็ผมว่ายกระดับขึ้นพอสมควรในแผงหลังอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมรอยเคลลี่ก็คือกองหลังบอลมัดอ่ะกองหลังที่ใช้การได้แต่ไม่ได้ยกระดับอ่ะไอจอห์นลัดดี้และโชดีมอสแม่งเตรียมไปลงบอลถ้วยอ่ะไม่ได้มีบทบาทอ่ะวิลเลียมโอซูล่าเงี้ยดูยังไงมึงก็สู้อีซักไม่ได้ห่างชั้นเยอะนะครับโอ้โหแล้ววิลเลียมโอซูล่าอยู่เชฟยูอ่ะนะครับเล่นไป28นัดในลีกแม่งยิง0ประตูอ่ะปล่อยยืมไปดาร์บี้เล่น16นัดยิง2ประตูอ่ะจะคาดหวังได้จริงเหรอวะเอาง่ายๆไอ้วิลเลียมโอซูล่ากองหน้าที่ซื้อมาเนี่ยทั้งชีวิตอ่ะลงเล่นไปในลีกนะ44นัดยิงไป2ประตูอ่ะทั้งชีวิตนะครับถ้ารวมลูกถ้วย52นัดยิงไป8ประตูนะครับไอ้พวกบอลถ้วยเล็กถ้วยน้อยสมัยอยู่แชมเปี้ยนชิพอ่ะดูแล้วสำหรับผมนิวคาสเซิลนะเท่าเดิมนะครับข้อดีคือไม่เสียตัวหลักออกไปไม่เสียกอร์ดอนไปนะไม่เสียใครไปนะครับได้โตนาลี่มา ก็เหมือนได้นักเตะใหม่แต่มันก็คือของเดิมอ่ะนะครับสำหรับผมแม่ง5 เต็ม 10ความดีไม่มีความชั่วไม่ปรากฏนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เสียใครไปถูกไหมยังรักษา squad ชุดเดิมไว้แต่คือจะคาดหวังพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอาจจะต้องยากหน่อยต้องเขย่งหน่อยนะครับอาจจะต้องเขย่งหน่อยต้องแบบจังหวะโอกาสเวลาทีมอื่น drop ลงมาแล้วนิวคาสเซิลแม่งฟอร์มขึ้นมาจริงๆอ่ะแต่ด้วย squad ชุดนี้ผมว่าก็ลำบากนิดนึงนะครับหรือเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังพื้นที่แชมเปี้ยนลีกคือได้ก็เป็นโบนัสอาจจะคาดหวังพื้นที่ยุโรปธรรมดาคอนเฟอเรนซ์หรือยูโรป้าถ้าแบบนี้ก็คิดว่าเพียงพอนะครับแต่ก็ในฐานะนิวคาสเซิลน่ะทีมที่มัน up level ขึ้นมาเป็นทีมใหญ่ไปแชมเปี้ยนลีกมาแล้วฤดูกาลแล้วอ่ะมันก็น่าผิดหวังว่าที่แบบเฮ้ยคุณไม่ไปต่ออ่ะถูกป่ะมันควรจะไปต่อนะเว้ย squad การเสริมทีมอ่ะแม่งไม่ยอมไปต่อนะครับทีมสุดท้ายนะครับไม่น่าเชื่อว่าทีมทีมนี้จะเป็นทีมสุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฤดูกาลแรกของอีนีออสในการเสริมทัพนะครับสำหรับผมแมนยูอ่ะถือว่าเสริมทัพได้ดีนะเพราะอะไร 1 ปัญหากองหน้าใช้การได้ตัวเดียวคือลาสมูทฮอยลุนถูกไหมแรดฟอร์ดก็มาเล่นกองหน้าก็ไม่ค่อย work แล้วถือว่าเป็นปีกถือว่าเป็นการยกตำแหน่งอื่นมาแทนนะครับอองโตนี่มาร์ซิยาก็ใช้การไม่ได้ได้เซิร์ซี่มาด้วยราคาที่โอเคตามค่าฉีกสัญญาอย่างที่บอกคือระดับกองหน้าที่ฟอร์มดีมากเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเกาโชแล้วก็พาทีมในลีกใหญ่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกมึงไม่มีทางได้ราคานี้แน่แต่โบโลญญาเสือกแต่ค่าฉีกสัญญาก็เลยได้มานะครับได้โยโรตัดหน้ามาดริดมาถึงจะใช้เงินเยอะหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคได้เดลิกมาพร้อมเจรจาค่าเหนื่อยลดลงจากบาเยิร์นด้วยแล้วราคาก็ถือว่าถูกด้วยเดลิกมัสลาอุยรวมกันมัดรวมในราคาถูกนะครับก็ถือว่าโอเคได้ในโอกาเต้นะครับเสริมมิดฟิลด์ตัวรับก็โอเคขายออกปล่อยวารานไปได้เดลิกได้โยโรมาทดแทนกันได้อยู่แล้วเลเวลถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับวารานช่วงบั้นปลายได้เดลิกมาถือว่าดีขึ้นด้วยซ้ำเอาจริงๆนะครับปล่อยโอโมริฟอร์สันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับขายฟันเดอร์เบกไม่ได้มีผลปล่อยกับคาวาร่าไม่มีผลปล่อยกินวูดต้องปล่อยแล้วเพราะไม่ได้ใช้นะครับเสียวันบิซาก้าไปก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะได้ตัวใหม่มาดีกว่านะครับปล่อยแม็กโทมิเน่ไปก็โอเคนะได้อูกาเต้มาแทนคือแมนยูถ้าเรามองเสริมทัพเนี่ยสำหรับผมถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะเสริมทัพดีนะติดอย่างเดียวนะที่มันเหี้ยเพราะว่ากุนซือนี่แหละนะครับวางแผนที่มันถ้าพูดกันตรงๆคือแท็กติกที่แบบระดับชั้นแบบอาจจะใช้กับพรีเมียร์ลีกยากอะแท็กติกที่ใช้กับพรีเมียร์ลีกไม่ได้อะเชื่อไหมว่าอาร์เน่สล็อตอะสมัยอยู่เฟนูดก็ใช้แบบเทนฮาก overload สุดนะครับมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวเหมือนกันแต่อาร์เน่สล็อตอะรู้ตัวตั้งแต่เล่นครึ่งเดียวกับอิปสวิชนะแล้วก็ไม่ใช้อีกเลยนะจำครึ่งแรกกับอิปสวิชได้ไหมที่สวนหลุดมาสวนหลุดมานะครับ overload ไปแม่งจ่ายบอลขึ้นหน้าลำบากอะบอลไปไม่ได้เปรียบข้างหน้าเก็บบอลไม่ได้เปรียบแม่งก็เล่นไม่ได้อยู่ดีอะถูกปะนึกภาพไหมตัวไปกองอยู่แล้วมันมีพวกกำแพงผู้เล่นกองกลางอิปสวิชขวางอยู่ขวางลายการจ่ายบอลอยู่อะแค่จ่ายขึ้นมามันก็ยากแล้วนะครับแล้วจะจ่ายให้พวกแนวรุกเราเล่นได้เปรียบอีกอะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครึ่งแรกแม่งเล่นไม่ได้เลยนะครับหลังจากครึ่งแรกอิปสวิชอะอาร์เน่สล็อตไม่เคยใช้วิธีนี้อีกเลยอะเทนฮากมาถึงใช้วิธีนี้ในการเจอไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดที่เละเทะฤดูกาลแรกเขาอ่ะแล้วก็ปักไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วนะครับแล้วพอฤดูกาลที่2มันรู้สึกได้ใจมันไม่ใช้อีกแล้วนะครับมันก็เละฤดูกาลนี้มันก็ใช้อีกนะครับพยายามจะแบบคือรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการของฉันถูกอ่ะตอนแรกมันไม่ work อ่ะฉันลองปรับไปก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะฉันจะต้องใช้วิธีนี้ให้ได้นั่นแหละมันคือปัญหา นะครับแต่สำหรับการเสริมทัพสำหรับผมถือว่าดีมากนะขายตัวที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับหรือขายตัวสำรองออกแล้วเสริมตัวที่มันดีกว่าเดิมเข้ามาถ้ามองตัวที่ออกไปกับตัวที่เข้ามานี่คืออัปเกรดหมดเลยนะครับแค่กุนซือนี่แหละปัญหา นะครับถ้าเรามองการเสริมทัพสำหรับผมอ่ะผมมองประมาณ8เต็ม10เลยแมนยูนะครับ8เต็ม10เลยติดอย่างเดียวตรงที่อย่างที่บอกคือมันเป็นนักเตะที่เลเวลมันอาจจะไม่ได้เสริมทัพแบบชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้ยกระดับแบบจากเลเวล1ไปเลเวล3อ่ะเข้าใจไหมอย่างอูกาเต้อย่างเงี้ยก็เป็นนักเตะที่คือเป็นนักเตะที่เก่งแต่ไม่ได้แบบเป็นสุดยอดในตำแหน่งนั้นๆเข้าใจ feel ป่ะในเปเชก็คือโอเคไม่เข้าแท็กติกของเอริเก้เขามองว่าเป็นรองวิตินยามองว่าเป็นรองเจ้าเนเวสอ่ะสมมติเปลี่ยนเป็นเสริมเจ้าเนเวสอย่างเงี้ยยกระดับแบบอีกเลเวลนึงเลยอูกาเต้คือทำให้มันดีขึ้นเฉยๆนะครับดีกว่าแม็กโทนะครับแล้วตัวแทนคาเซในอนาคตแต่ไม่ใช่แบบว้าวเข้าใจ feel ป่ะเซิร์กซีก็เป็นกองหน้า ยังดาวรุ่งอยู่แต่ว่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมใช่ไหมมันไม่เหมือนแบบแมนซิตี้เสริมฮาแลนด์มาเนี่ยโหยิงกระจายเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่น้อยอ่ะหรือเรอัลมาดริดเสริมเอ็มบัปเป้แบบนั้นอ่ะเซิร์กซีคือก็ต้องมาแข่งกับฮอยลุนอยู่ดีนะครับมาซาลาอุยก็ต้องมาชุบชีวิตถูกไหมเพราะเจ็บหนักไปแต่มาถึงใช้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดลิกเนี่ยถือว่าดีนะครับสำหรับผมมีเดลิกที่ดูแบบ ชัดเจนนะครับ8เต็ม10สำหรับแมนยูเอาความพร้อมมาการเสริมทัพนะครับแต่ผลงานนี่โค้ชล้วนๆนะครับแม่งตรงกันข้ามเลยไหมลิเวอร์พูลอ่ะเสริมทัพแม่งอย่างห่วยนะครับโค้ชแก้ปัญหาให้ผลงานเลยดีนะครับแมนยูเสริมทัพอย่างดีโค้ชแม่งสร้างปัญหาผลงานเลยห่วยนะครับสลับสล็อตมาคุมแมนยูผมว่าแม่งติดเครื่องเหมือนกันนะเอาจริง